สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักพร้าวเตี้ยซะแล้วมื้อนี้ มีอยู่สองต้นพี่น้อง เบิ่งมันสิเป็นหมากบ่ได้พี่น้องเนาะ เบิ่งลองเนาะ มาแล้วบาดนี่พี่น้อง เบิ่งโน่นนี่บักพร้าวต้นเตี้ยๆ ก็เป็นหมากอยู่ กำลังเป็นหมากพี่น้อง ยื้อถึงอันนี้ โอ้ กำลังเป็นหมากน้อยๆ
ว้าว
กำลังงามพี่น้อง นี่ โอ้ หมากมันนะ กำลังเป็นหมาก กำลังงาม บ่ พร้าวน้อย พร้าวเตี้ยพี่น้อง พร้าวเตี้ย ปลูกไว้ข้างท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเด้ เป็นบักพร้าวเตี้ย หมากมันบ่ค่อยสมบูรณ์หมูพี่น้อง หมากหลายๆ เด้อ แต่ว่าต้นนึง อีกต้นนึง ท่งไฮ่ท่งนา เดี๋ยวอีกต้นนึง
ว้าว
อีกต้นหนึ่งพี่น้อง โอ้ บ่ค่อยเป็นหมากปานใดต้นนี่ เด้เป็นอยู่ แต่ว่าบ่ดกเด้อพี่น้อง ต้นนี้มัน ต้นเตี้ยๆ หมากบ่ค่อยดกปานใดพี่น้อง ส้มไฮ่ส้มนานำ อีกกะท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมูบัดนี้ พาไปเบิ่งหมู ไปเบิ่งหมูแท็ก กองเฟืองมันฟาดเฟืองไว้พี่น้อง ต้นปลูกไว้ นี่ก็สระน้ำ มีเปลนอน ต้นบักขาม เทิงๆ มีหมากอยู่วะ ต้นบักขามนี่ก็สระน้ำพี่น้อง สระน้ำ ท่งนา เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องลงท่งนาเด้อมื้อหน้า ท่งไฮ่ท่งนาไปเยี่ยมกอไผ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องหมูบัดนี้ น้องหมูเรากำลังอูดอูดอยู่ อูด สวัสดีครับ โอ้ น้องทูหมูกับน้องดีแท็กมันนี่ ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่แล้วบัดนี้ เป็นจังใด เป็นจังใดหือ เป็นจังใดนี่ สบายดีบ่ งั้นหนามานี่ดูเร็ว งั้นมานี่เร็ว ทูหมกเร็วเร็ว ทูหมกมานี่ ลุกขึ้นเร็ว หาหนามานี่ หงายหน้ามานี่เร็ว หงายหน้ามานี่ เออ หงายหน้าขึ้นมา มาเข้ากล้องหนูนี่เร็ว เร็ว เร็ว ทูมุก หงายหน้าขึ้นมาเข้ากล้องเร็ว มา เออ มาเร็ว เร็ว เร็ว หงายขึ้นมาเร็ว หงายขึ้นมาเร็ว เร็ว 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 น้องใหญ่แล้วพี่น้อง น้องกำลังใหญ่ โอ้โห เลยนี่พี่น้อง น้องกำลังใหญ่ เว้าก็ฮู้จักความเนี่ย ตัวนี้ ทูมุก น้องทูมุกนี่ อันนี้น้องดีแท็กนี่
ว้าว
น้องทูมุก เราฮู้จักความ จักความเด้อนี่พี่น้อง เลี้ยงไว้ซื่อๆ เลี้ยงไว้แบบฮักจั่งซี้นะ บ่ฮู้จักความคือหยังนี่พี่น้อง <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงแล้วก็ฮักมันคือว่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ยังว่าพี่น้องเบิ่งดูนี่ มาเฮามาจึ้งให้เฮาเล่นนี่นี่ เห็นบ่นี่ เอาไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อยู่ดีๆ เด้อกับน้องเด้อ นี่เห็นบ่นี่ น้องดีแฮงนี่ อยู่ดีๆ เด้อ เบิ่งน้องเด้อ ได้ยินบ่ เออ นอนลง นอนลง เออ นั่น เห็นบ่ นอนเอิ่มซะแหม <laughs> คันเฮาลูบมันสินอนโลดพี่น้อง นอนเอิ่มลงโลด คันเฮาลูบมันนอนเอิ่มโลดเลย นั่นๆๆ เห็นบ่พี่น้อง นอนเอิ่ม นั่น เห็นบ่ นอนลงเลย เห็นบ่ คันเฮาลูบ <laughs> ฮู้จักความพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องเฮานี่ล่ะเด้อเนาะ แค่นี้ละ เอามาฝากพี่น้อง น้องหมู ครับ